สวัสดีค่ะ วันนี้คนถักจะมาสาธิตถักดอกหกเหลี่ยมที่มีเกสรนะคะ อุปกรณ์ใช้ไหมเส้น 20 อ้วนนะคะ ก็เข็มจะใช้เบอร์นี้ค่ะ 1.25 มิลนะคะ พันประมาณ 10 รอบค่ะ ถ้าเส้นใหญ่นะคะ ถ้าเส้นเล็กก็ประมาณ 12 รอบ เส้นใหญ่คนถักจะพัน 10 รอบ ไหมสามารถหาได้ตามที่เรามีเลยนะคะ เส้นไหนก็ได้ เราก็จะควักลงตรงกลางจนรอบเลยค่ะ ไม่ได้นับนะคะ ควักให้เต็มไปเลย ควักจนกว่าเราจะพอใจนะคะ แต่สำหรับคนถักควักประมาณ 2 รอบค่ะ จะไม่ควักเยอะนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เราจะควักประมาณเท่านี้ แล้วก็ได้ประมาณแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็โซ่ 3 พลิกกลับทางนี้ค่ะ แล้วก็มาปัก เอาให้ได้ 6 ช่องนะคะ แต่เราจะใช้โซ่ 3 กะเอาค่ะ ให้ได้ 6 ช่อง 3 4 ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่เคยอัดวิดีโอเลย แต่อยากจะอัดให้เพื่อนดูบ้าง ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ทนทนดูกันไปก่อน นี่ค่ะ ได้หกช่องแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาลงช่องถัดไป ขึ้นรอบต่อไปค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แล้วควักลง ควักลงจะ3ครั้งนะคะ เพราะว่าคนถักใช้ไหมเส้นใหญ่ค่ะ นี่นะคะ3ครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ปักลงตรงช่องเดิม แล้วเราก็จะข้ามไปอีกช่องใหม่ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เราก็จะควัก3หลักนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ใครอยากจะควัก4หลัก5หลักก็แล้วแต่ แต่คนถักไหมเส้นใหญ่ก็จะควักแค่3เนี่ยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้จนรอบนะคะ6กลีบ นี่ค่ะ จะไม่มีการตัดต่อนะคะ เพราะว่าเราตัดต่อยังไม่เป็น เราก็จะถักเป็นคลิปซอยเป็นคลิปสั้นไป เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ เพราะคลิปมันจะยาวไป